วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเลือกกิ่งแตงโมที่เราปลูกกันนะคะ ถ้าแตงโมเราโตระดับหนึ่งแล้ว ก็คือของเราอ่ะจะเลือกต้นหลัก อันนี้คือที่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือต้นหลักนะคะ ที่เราจะเลี้ยงลูกเนาะ แต่ว่า ให้แบ่งนี้ นิ้วกลางเนี่ยคือต้นหลักนะคะ คืออันนี้ แล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วนางคือแขนง บางคนเขาเลือกจะตัดต้นหลักนะคะ เราก็เลือกไว้แขนง2แขนงขึ้น แล้วก็ผูกเชือกโยงขึ้นไปนะคะ แต่ของเราเนี่ยก็คือเลือกต้นกลางไว้ แล้วส่วนซ้ายขวาเนี่ย นิ้วชี้กับนิ้วนางอ่ะ เราจะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์อีกทีนึง สมมุตินิ้วนางไม่สมบูรณ์เราจะตัดทิ้ง เราก็จะเหลือต้นหลัก กับต้นแขนงนะคะ ที่เราจะแขวนขึ้น อันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ต้นหลักกับต้นแขนง อันนี้คือต้นหลักแล้วใช่ไหม ตอนนี้เรามาเปิดดูข้างล่าง เพื่อนๆจะเห็นว่าแขนงจะมีอันนี้นะคะ นี่ อันจิ๋วๆนี่กิ่งแขนงนะคะ มันขึ้นที่หลังมันไม่สมบูรณ์เนาะ กับกิ่งแขนงนี้ นี่ น้องยาวไปนี่แล้ว นี่ นะคะ อันนี้คือตัวที่เราจะเลือกเอาเชือกแขวนขึ้น ให้มันเป็นต้นคู่ อยู่ในลักษณะนี้นะคะ ทำไมเราต้องทำวิธีนี้เป็นเพราะว่า มันต้องมีค่าเผื่อนะคะ ความเผื่อ แล้วก็ใบ ถ้าเราเลี้ยงต้นเดียวเนี่ย บางทีใบมันอาจจะไม่เพียงพอต่อการสังเคราะห์แสง นะคะ บางคนเขาก็ว่าใบเยอะเกินไปมันแย่งอาหารกันอะไรเงี้ย แต่ว่า ปุ๋ยหมักเนาะ น้ำหมักเราเต็มที่ มันไม่แย่ง มันไม่ได้แย่งขนาดนั้น เพราะว่าเดี๋ยวแขนงที่มันจะออกมาอีกเนี่ย เราจะคอยตัดเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นที่เราจะเหลือจริงๆอ่ะคือเหลือต้นหลัก กับต้นรองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกรณีต้นหลักผสมแล้วลูกไม่ติด แล้วลูกมันสูงเกินไป เราจะผสม2กิ่ง เราจะผสมดอกเอาไว้2กิ่งนะคะ กิ่งต้นหลักกับกิ่งต้นรอง ถ้าอันไหนสมบูรณ์กว่านะคะ ลูกสวย เราก็จะเลือกเอาไว้ที่ต้นนั้น ถ้าต้นหลักลูกสวย เราก็จะเอาลูกหลักต้นหลักไว้ แต่ถ้าเกิดกิ่งแขนงนี้ลูกสวยนะคะ เราก็จะเอาต้นสำรอง เอาลูกสำรองที่กิ่งสำรองเนี่ยไว้นะคะ ซึ่งแล้วก็มันอีกกรณีหนึ่งที่สวนเราจะเลี้ยงนี้ เพราะว่าเราทำเป็นแบบออร์แกนิกอินทรีย์ เราจะไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงทุกชนิดเลย ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีด้วย เพราะฉะนั้นแมลงเพลี้ยมันจะเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาแมลงเพลี้ยมันเยอะเนี่ย เดี๋ยวใบมันจะเกิดความเสียหาย ถ้าเพลี้ยมันขนเนี่ยมันจะเริ่มขนขึ้น เราก็เลยต้องแบบเริ่มทยอยตัดเวลามาเดินดูเอาทรงมันแปลกๆ ทำไมมันโตไม่ดีอ่ะรู้แล้ว เพลี้ยลงใช่ไหมคะ หลังใบเราอาจจะตัด ตัด ตัด ตัดออกบางส่วนบางทีตัดลงไปครึ่งต้นเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าจำเป็นต้องมี2แขนงอะค่ะ เพื่อให้มันเป็นกิ่งคู่ที่จะมีใบ ให้มันมากพอที่ จะนำสารอาหารหรือสังเคราะห์สารอาหารนะไปเลี้ยงลูกได้นะคะ ก็คือของทางสวนเราจะใช้เทคนิคแบบนี้ในการ แขวนต้นแตงโมแต่บางคนเขาก็จะตัดต้นกลางอย่างที่บอกเขาบอกว่าลูกมันจะสมบูรณ์แต่เราเคยทำแล้วเราไม่ถนัด นะคะ เพื่อนๆไปลองดูได้ทั้งสองแบบนะคะ ตัด ต้นหลักทิ้งเราไว้แขนงกับไว้แขนงแล้วเลือกกิ่งสำรองนะคะ ลองทำดูเข้ามือแบบไหนถนัดแบบไหนก็เลือกวิธีนั้น เพราะว่าเกษตรอย่างที่บอกคือ มันไม่มีอะไรถูกมันไม่มีอะไรผิด แค่ลงมือทำทดลองทำแล้วเลือกวิธีที่มันเหมาะกับตัวเองนะคะ <laughs> เป็นโรคนะไวรัสลงก็จะเอาไปถอนไว้เมื่อกี้เหี่ยวไปแล้วเนี่ยแล้วก็ฝั่งนู้นอีก หายไปทั้งแถบเลยติดไวรัสเมื่อกี้เราก็ไปถอนออกนะคะ ต้องคอยทำความสะอาดเนี่ย ถอนหญ้าออกให้หมดนะคะไม่งั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแหล่งสะสมของ เพลี้ยอ่อน มดเนี่ยมันจะคาบเพลี้ยอ่อนมาเราจะบอกเสมอว่ามันมีมดคันไฟในแปลง เพราะฉะนั้นมดมันจะเอาเพลี้ยขึ้นมาเลี้ยงต้นถ้าคนปลูกใหม่ๆจะไม่รู้ว่ามดเอาเพลี้ยมาเลี้ยงต้นก็จะบอกมดมากินเพลี้ยก็จะดีใจก็จะเลี้ยงมดอันนี้ก็เพลี้ยบานเบอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเจอมดรีบกำจัดมดค่ะแล้วก็ ดูใต้ใบพลิกดูใต้ใบนะคะว่ามีเพลี้ยอ่อนไหมหรือว่ามีการถูกทำลายของแมลงไหมคือมันจะสังเกตได้ด้วยตาได้ค่ะแต่พอดีตอนนี้ มันยังใหม่อยู่ นะคะ แมลงยังไม่ทันเข้าโจมตีก็เลยยังไม่มีตัวอย่างให้ดูอาจจะเข้าไปดูใน คลิปก่อนๆของเราก็ได้นะคะอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ไว้ต้นหลักอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย อันนี้พอดีออกมา2แขนงนะคะต้นเนี้ยต้น1แขนง1แขนง2พอดีว่าเมื่อเช้า พ่อน่าจะพันค่ะ แล้วมันกรอบเกินเพราะเราปลูกอินทรีย์มันจะกรอบมากมันต้องระวังยอด พ่อน่าจะทำยอดหักนะคะ เนี่ยก็ บางคนเขาอาจจะเอายอดออกเลยก็ได้แต่เราก็คือมีเชือกมีพื้นที่อยู่เยอะเพราะว่าฝั่งนู้นต้นก็ดึงออกไปแล้วเนาะมันตายมันโล่งเราจะเอาเชือกไปโยงขึ้นทางนั้นแล้วก็โยงขึ้นทางนี้นะคะเดี๋ยวดูทางนี้ว่ายังไงให้เลี้ยงใบช่วยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาแขนงสองอันเนี้ย แขวนขึ้น แล้วก็ใช้แขนงซ้ายขวาเนี่ยเลี้ยงลูกก็ได้ นะคะไม่ต้องกลัวคนทำแล้วยอดหักแล้วถึงบอกว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดถึงบอกว่าควรจะไว้2เส้นถ้าสมมติอันนี้หักอย่างน้อยๆมันก็ยังมีอีตัวเนี้ย ช่วย อันเนี้ยอ่ะต้นนี้นะคะนี้ก็ผูกเสร็จแล้ว เห็นไหมคะอันนี้คือต้นหลักอันนี้คือแขนงรอง อันนี้ก็คือต้นหลักแขนงรองยังไม่ได้ผูก นะคะนี่ ก็จะไว้อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดทิ้งยาวเย้ยกว่านี้มันจะผูกยากแล้วก็มันจะ พอมันติดดินเนี่ยรากมันจะออก หนึ่งรากออกสองมันเป็นทางขึ้นของมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามกำจัดทางขึ้นของมดให้เหลือน้อยที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ดูง่าย นะคะ ใบก็พยายามแบบ อันไหนละติดดินมากก็ พยายามตัดออกเคลียร์โคนให้โล่งที่สุด นะคะ ฝั่งนี้ก็เมลอน มดทำลาย มดกัด ตายไป2หลุม เม็ดแพงด้วยเมลอนญี่ปุ่น อันนี้ก็ ไวรัสลง อันนี้น่าจะเกิดจากแมลงหวี่ นะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องเอาออก เนี่ย10ต้นเราผูกซื้อมา10เมล็ด เหลืออยู่ ตายไป3เนาะ เหลืออยู่7ทั้ง7หรือ6ประมาณนี้ค่ะ โดยประมาณ <laughs> น่าสงสารมากเลยนะคะ คนทำเกษตรอินทรีย์ <laughs> อันนี้ก็ให้ดูสภาพแปลงโดยรวมนั้นก็หายฝั่งนู้นหายไปทั้งแถบเลยด้านหน้า นะคะ ก็น่าจะมดกัดราก เพราะว่าต้นมันเฉาลง แต่ว่าดูลักษณะใบแล้วมัน ไม่ได้มีไวรัส แต่บางไอ้ต้นเนี้ยเป็นไวรัส แต่ฝั่งนู้นนะคะไม่ได้เป็นไวรัส แต่ต้นมันเฉา คิดว่าน่าจะโดนมดกัดราก ก็วิธีการแขวนกิ่งก็มีประมาณนี้ง่ายๆ ลองให้เพื่อนๆไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ